โหรัก
35 300
เอาไหม
ใบตองสด50เอาอะไรจ้า
อยากกินขนมต้ม ไม่กินนานแล้วเอา
20จ้า
ขายยังไงคะ
จ้า แล้วหมดเลยหมดแล้วหมดเลย
<laughs> ให้ตอรี่ขึ้น
10บาทจ้า นี่ใช่กล้วยใช้เผือก
รางวัลที่หนึ่งเข้านี่ <laughs> โหลอตเตอรี่ เอาปลาด้วยเนาะกินไหม ปลาตัวหนึ่ง
อันนี้
โอ้ยแกะยาก เท่าไหร่คะทั้งหมด
มาเอาไหม
อยากกินเต้าส่วนปางโกแต่ว่าไม่มีปางโกไง
ฟักทองกับอันนี้ถั่วดำกับสาคูถั่วดำนะ
เออ นี่ไงเต้าส่วน อันนี้อะไรข้าวโพดนี่ ข้าวโพดกับเต้าส่วนเหมือนกันกล้วยบดชีฟักทองอุ้ยน่ากินมาก น่ารักอ่ะขอถ่าย ไว้ไหม น่ารักอ่ะตัวเนี้ย เดี๋ยวเราจะใส่บาตร เดี๋ยวต้องถามเมลี่ว่ากระเป๋ามันเต็มหรือยัง
ความน่ารักอะ
ไปถวาย น่ากินมาก กะทิ มาตลาดนะคะทุกคนบรรยากาศแบบชีวิตสมัยก่อนอะ ชีวิตสมัยก่อนที่เราต้องตื่น มาตลาดซื้อของมาทำกับข้าว อุ้ยนู่นไงผัก ปลาทูเยอะแยะเลย อุ้ยกะเพรา หรือว่ามาจะห่อพริกไปนิดหนึ่ง มายังไม่ได้พริกเลยถุงเต็ม อยากห่อกลับอ่ะ ดูดิ10 บาทเองแต่ตอนนี้ไม่ได้แล้วกระเป๋าเราเต็มกิโลนะคะทุกคน <laughs> คืออยากหอบของกลับ อันนี้นี่ผักอะไร ผักแพรว คือมะเขือกะเพราอย่างเงี้ยอยากหอบมากเลยอ่ะผักถูกๆอ่ะ ตอนนี้ของมันเต็มอะไรรู้ไหม เต็มข้าวสาร ข้าวสารเอาไป15 กิโลอ่ะ อันนี้อะไรตัวใหญ่ๆอ่ะอันนี้ปลาคัง โอ้โห ปลาบึก เกงในไหมเนี่ย <laughs> ไหมเกงขากล้วย
โอ้ยพี่มอรี่เยอะมากตัวละ60
เหรอ ฟัง120
หมดทุกอย่าง
ป่ะ น่ากินน่ากิน อุ้ยข้าวสารไทย ข้าวไรซ์เบอร์รี่ โอ้670นี่ไข่
ไม่ใช่แมว
ไหน เขายุคใหม่ไม่ต้องนี้แล้ว
มาตัดเล็บตัดผมใส่เข้าไป
อ๋อ ทุกอย่าง20ข้าวหอมสุรินทร์เอามาก่อน เดี๋ยว คือกระเป๋ามันเต็มอยากได้อ่ะ อุ้ยใบยอ อุ้ยไม่ได้เจอนานแล้วอ่ะ นี่ไงเสื้อผ้า
มีปลาทูธรรมดาแล้วก็ปลาทู
เอาปลาขายยังไงน้อง
ปลาอันนี้ราคา20จ้า อันนี้ปลาทูเหรอ
เอาปลาหนึ่ง มาละกับกระเจี๊ยบ
คือหนีบเองหรือเขาต้องหนีบ
หนีบเองใช่ไหม น่ากิน
ฮะอันไหนมาละ
นี่มาละขี้นกเอาหนึ่ง แต่หัวปีมาก็มีนะแต่ว่าขี้เกียจต้มไง
เอาไหนอีก เนี่ยเหรอ
เออ กระเจี๊ยบ2 หน่วย
เจี๊ยบเนี่ยเหรอ
เออ แล้วก็เอาไอ้นี่ ผักบุ้งนิดนึง แล้วก็นี่ อันนี้อันเดียว โอ้ยกระเนาะกระแนะ
เนี่ยเหรอ
เอาใหญ่เออ
เอาหมดยัง
แค่นั้น มีน้ำพริกอะไรโอ้ยมี
ปูธรรมดาปลาทูใส่ปลาร้าแล้วก็ปลาทูแมงดา
อุ้ยอันนี้อร่อยแน่เลยอ่ะจะหมด
เออลองดูไหม
คนชอบปลาร้าเยอะ
เอาหนึ่งลองดูลองดู
เอาอันนี้อันหนึ่งค่ะ
ปลาร้า
ถุงเท่าไหร่คะ
20จ้ะ
เป็นเท่าไหร่น้อง
ใส่มารวมก็ได้
อันนี้ปลานี่ ปลานี่ค่ะ
ที่ชอบกินเหรอเอาปลาทูไหมเหมือนเจ๊กี้จะเอา
ไม่เอา กับข้าวเยอะมากอ่ะ
น่ากิน
ไม่ใช่แต่อันนี้ประมาณนี้ก็
เขาขายเป็นชุดไหม
มันเป็นไง
แหมน่ากินเนาะ
เนี่ยมาให้ผู้เชี่ยวชาญ
นี่วันนี้ของเรานะคะ น้ำพริกหมดไปเท่าไหร่ลืม
น้ำพริก20
หมดไป75 บาท
มีแตงกวาเหลืออีกปะ
อ๋อรีบซื้อมาเหรอไม่มี เต้าส่วนถุง23 บาทของหวานถุง23 บาทแล้วก็อันนี้อุ้ยหมดไปเกือบพันอ่ะเนาะ ผักถูกมากอ่ะ ขอตัวไปกินก่อนนะคะทุกคน ข้าวก็ยังไม่สุก อยู่ไทยได้กินข้าวแดงอ่ะ
ดูพวกเราเมื่อก่อนนี่เฮ้ยแต่ตอนนี้หน้าพี่ แล้วดูหน้าเบลทำไมไม่เปลี่ยนเลยอะ เบลใช้โอเลผสานไนยาซินาไมด์ช่วยลดเลือนริ้วรอยสะสมใน 28 วัน เพื่อผิวดูเด้งอ่อนวัยโอเลรีเจเนริส ยาธาตุน้ำขาวตรากระต่ายบิน แก้ท้อง
กับข้าวมื้อเช้านะคะทุกคนอยู่ไทยได้กินของแซ่บๆเลยจ้า
เดี๋ยวนางก็มีแล้วแบบดีๆอ่ะ
กินเต้าส่วนกันจ้า ของกินเยอะ